เห็ดปวกมาตรงนึง
เฮ็ดว้าไงข้างน้ำนี่
เห็ดปวกขาว
พี่ พี่พี่พี่
โอ้ย
นั่นจูมพี่พี่พี่
เห็นว่าจูมเพิ่น
โอ้ เปิดบาทเดียวหัว
เพิ่นจะยึดขางมือเพิ่นอีกเพิ่นนึงเพิ่น
พี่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 พุ่นพุ่น
อ่ะเปิดเขี้ยวออกซะก่อนเด้อ
เดี๋ยวนี่เด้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 พี่ พี่
ยายมาพี่ครับ
เดี๋ยวจ้ะ
ยกค้อน
คักคือกันเลย
จะนั้นก็น้ำหวานแห้งเลยครับครับเดี๋ยวเป็นกรอบเป็นกับ
น่าหน่อยอยู่เด้อไอวิน
นะครับ
จูมเพิ่น
เพิ่งข้าวหวาน
กำลังเห็นดอกหนึ่งเนาะ
นี่คนหนึ่ง อีกด้วยครับพุ่นเจ้านี่
งามบ่ จิ้มจิ้มค่ะจิ้มกำลังหมื่นตา
อีกครับ สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินนะจ้า
ม สวัสดีพญามิยายพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันกับบานวินกับหนึ่งในสองสี่ได้น้องหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะจ้าตรงกับวันเสาร์จ้าเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้ก็อากาศแจ่มใสนะครับแต่ว่าบ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขานะครับวันนี้มาป่าชุมชนบ้านหนองเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เห็นแล้วนะครับน้ำปลายางหน้าก่อนนั่นดับแหลกหนึ่งเนาะ
จ้า
ไปลุ้นกันเบื้องนะครับสิได้สิมานเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้นะครับอยู่ในป่ายางนานี่ครับปะครับ
จ้าจ้า
เริ่มต้นขึ้นมามื้อนี้ เวลาก็เจ็ดโมงสามสิบแปดนาทีนะครับ หรือว่าโมงหนึ่งโมงเช้าเฮานี่แล้วนะครับ พอว่าน้องหนึ่งเฮ็ด
พอได้วิ่งเฮ็ดเพิ่งเขา
นะครับเฮ็ดเพิ่งเขา
อืม
ได้บ่น้องหนึ่ง
โอ้บ่ได้ดอกไอ้วินเลยน่ะ
อ่ะบ่ได้ก็ไปเป็นเสือหูอยู่ว่าเพิ่นมีเนาะ
จ้า
เห็ดมันปูนี่ครับแข็งดี เป็นเห็ดมันปูใหญ่เลยนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ปูเหลืองใหญ่ครับ นะครับ
อ๋อ
นี่ครับ อีกนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วเนาะมันนี้น้องหนึ่งเนาะ
อืมจ้ะ
กันอยี่นี่บ่มานปันใดก็สิได้ล่วงไปทางน้องจองอยู่ประจักครับมื้อนี้ เพราะปลากับบ่ไกลกันครับปลาติดปลาตอเนาะ
จักสิหอดใจแน่ละน้อยวินมันนี้เนาะ
แม่น ดอกตูมกำลังงามครับ มีปวกพร้อมมาหนึ่งหนึ่งในดอกนี่
จ้ะเนี่ยจะได้เอาออก นี่ปลูกย่อมในนี่วิน
ปวกเห็ดโคนครับ มาสุดนั่นก็พอเพิ่นเถาเนี่ยน้องหนึ่ง
จุดนี้แข้งกูสุดนั่นอยู่ไอ้วิน
หาอีกหนึ่ง มันอีกนะครับ
ของสวยของงามเลยวินมา
เฮ็ดอย่างหนึ่ง
เฮ็ดเผือกเขาใหญ่ซูมหนึ่ง
เพิ่งหวาน ฝรั่งนะครับเพิ่งข้าวหวาน
แม่นจ้ะ แต่ว่ามันนี่กำลังเห็นดอกหนึ่งเนาะ
งามบ่ โอ้เห็นนะครับ งามๆเลย
ทองเพิ่นน่ะสีทองเพิ่น
เห็ดเผิ่งหวานเผิ่งข้าวหวานก็เห็นดอกหนึ่งนั่นดอกหนึ่ง
แม่นแต่เฮ็ดก่อนก็กำลังเห็นดอกหนึ่งด้วยกันนี่
ขึ้นมาเบิ่งเทิงเทิงกันนี่ครับ ก่อแดงแกงหวาน
ดูฝาอยู่
ก่อหลวง
มึงเนี่ย ดอกหนาคักเด้
ทางนี้บ้าน
ผึ่งข้าวขาขน
เฮ็ดทางนี้คือห่างฉันอาจจะได้พาไปทางน้องจองเอ้น้องหนึ่งแนวนี้
ไปซ่อมเบิ่งว่าสิมีเห็ดหยังแหน่หน่อยวินเนาะ
แม่นเฮ็ดเฮ็ดปวกก็ เพิ่นไปเมียนก่อนคือกันนะครับ
เห็ดปวก ลงเพิ่นลงมาพอดีเนาะกำลังสิขึ้นไปเนาะ
แม่นฮะไปเรื่อยๆครับพุ่นละน้ำปลายางหน้าทางไปหอดสะพานปูนพุ่นละครับจึงสิพา ไว้ออกไปทาง ปลาน้องจองพุ่นนะครับ อ่ะนะครับบ้านเขามา ปลาโซนน้องแปลกน้องจองห้องให้นะครับ เขามาก็ใช้เวลาสิบกว่านาทีนะครับเพราะว่าทางดีนะครับปลาติดปลาต่อกันมานี่เฮ็ดยังน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งขาลาย อืม
ทางนี้เดี๋ยวบ้าน
ละโงกดงกับละโงกเหลืองอะดิน
นี่นะครับ ทั้งปลาน้องเมฆนั่นน้ำปลากอว่าได้เลาะเบิ่งเลยเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่ปลาย่างนะครับ ปอพี่น้องนี่หันเจ็ดแปดคนนะครับเสด็จขึ้นมาเลย
ไปไปเอาเห็ดละโงกอีกทั้งคน
ทั้งเลี้ยงไว้ทั้งนั้น
แม่นกำลังมื่นตาหน่อยวินเนาะ
แต่ว่าก็ยังไข่เลยครับพอเฮ็ดปวกอยู่ๆเลาะหาเบิ่งนำนะครับทางนี้
มันน่าเกิดพร้อมกันเนาะ
แม่นทั้งเพิ่งเขาก็ได้ดอกงามอยู่ครับ
จ้ะอืมตัวนี้เหลือพี่น้องเพิ่นในวินน้อยเขียวเพิ่นยังใหม่ๆอยู่
เลือดจุ่มหนึ่ง
เพิ่นสิมาไต่เพิ่นบ่เห็นล่ะคือเนาะ
แม่น เฮ็ดกออ่าวนิดนึง
แม่นจ้ะ
แกงหวานคือกันกับกอแดงใหญ่นะครับ
เพิ่งขาลายจ้ะหรือว่าเฮ็ดเพิ่งหมดแอร์ทั้งพี่อีกไอ้วินนี่ นี่ ดอกกำลังงามอยู่จ้ะ คนน่ะทองเพิ่น
<laughs>
ตัวนี้ละโงกคันว่าขาวค่ะสีก็ละโงกดงน้อยวินเนาะ
แม่นเอาเห็ดผึ้ง มาเดแล้วก็มาเอาเห็ดละโงกอีกครับ อย่างอีกบนหนึ่ง
อีกอยู่จ้ะ ดงแบบมินิไอ้วินว่ามันดงใหญ่ <laughs>
มันอยู่บาดิตรงนี้
แม่น
ท่วมเลยบ่ค่อยใหญ่ ป่าเพิ่นก็สิเป็นบาเนี่ยนี่นะครับ มีหลากหลายป่าให้กันนะครับทั้งน้องจองห้องให้นะครับ จะมีสีเหลือง
สีเหลืองเลยสิพาไปเอา สีขาวด้วยไอ้วินบานนี่
ขาวหรือดง
ขาว
นี่คนหนึ่ง อีกด้วยครับพุ่น
งามบ่ ทั้งพุ่นก็มีอีกเด้
อ่ะ ลายดอกอีกตัวนี้
จิ้มจิ้มค่ะจิ้ม ทำการเลยจ้าทำการ
กำลังงะ ก็พี่น้องก็เห็นเพิ่นเอาเมื่อเอาหันจนเพิ่นใส่ถุงนะครับ เพิ่นเอาดอกบานเพิ่นใส่ถุงนั่นหนึ่ง
แม่น
สวงมาแต่น้องเมฆส่วนกันกับเพิ่นครับ
เพิ่นก็สิได้อีดอกเพิ่นมาก่อนเฮา
งามเลยครับ เนี่ย นี่กระตูม
ตัวนี้น้องๆสิปล่อยสิเฮ็ดเสือก่อนนะ
ทุบเลยน้องหนึ่ง คันปล่อยไว้นี่ก็
กระจายเสือไปนำเขานะ
บ่มีคนมาดอกช่วยปานนี่แล้วน้องหนึ่ง
แม่นจะเพิ่นก็สิอันนี้แต่ว่าวานขึ้นไปเลยเนาะ
แม่นก็สิเป็นเสือต่อไปนะครับ ครับเอาอยู่เทิงโพนหันมาครับมันก็สิย้ายลงมาเนี่ยนี่แหละครับนี่ เป็นดอกปลาเพิ่นบ่น้องหนึ่งแมงคือกิน
บอกเพิ่นมาเกิดเพิ่นมาเกิดโดดเดียวเด้วิน แม่งเลยกินเพิ่น
ทางนี้บ้าง
ขาลายเลยเหมือนเอจ้ะ ดีจ้ะ คุณดีไหมวิน อีกเสือเพิ่นก็มีตัวนี้ค่ะ
ลมมาแล้วครับเป็นจะได้ใส่เสื้อกันฝนบ่ตรงนี้
นี่เฮวิน อุ้ยเสือเพิ่นพี่พี่ ตัวนี้ละโงกสีสูงเลยวิน
ฝนลิ้นแสดหนึ่งครับบางคัน อ่านบาง
ผึ่งขาลายจ้ะ
ขาลายตุ๊กตา
ผึ้งเลื่อมหรือผึ้งขาขนจ้ะ
ฝนก็ย่อยมาอีกแล้วเด้อ
มาอีกเลย บางหันกำลังเศร้าเอาอีกเลย
ทางนี้บ้าง
สีเหลืองจ้ะ เหลืองหนึ่งเลย
คนนี้ก็บ่เป็นน้ำเป็นตอน ตัวนี้ได้บ่
อ่ะไหนจ้ะ
เที่ยวตกเที่ยวเช้าอยู่นี่ครับค่อยๆเลยครับบ่แห้งบ่ว่าสิเปียกย้อนนะน้องนึงเนาะ
แต่ลิ้นๆเนาะ
แม่น
อือ ใครเห็ดละโงกบนเอวิน แม่นอยู่บ่โอ้ยแม่น
เจอหัวมัน
ใครเห็ดละโงกขาวนี่
ต้องมีหัวนะครับ
ตัวนี้เสี่ยวใครเห็ดละโงก
แต่ผมว่ามันคล้ายเห็ดละโงกคือกันนะครับ
เห็ดเผืองไข่จ้ะ นั่น
เห็นหนึ่งเบรกจะเลยว่างั้น
ตกใจหมดเลย
เพิ่งไข่หรือว่าเพิ่งขาวนะครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่เห็นขาเพิ่นก็คือไข่เห็ดละโงกเนาะ
แม่น ฮะฝนกระตกแล้วนะครับ ใส่เสื้ออยู่พุ่นนั่นนะครับหนึ่ง พอเห็ดละโงกบ่
โอ้เด้อพี่น้องเพิ่นพูดที่หลังที่ละนี่ไอ้วิน เอาบ่เป็นหยัง ฝนก็มาพุ่น โอ้พายวินมาพร้อมฝนเช้าอีกแล้วเด้ ฝนเช้าฝนเช้าแล้วก็ฝนมาใหม่ มื้อนี้เฮ็ดละโงกขาวสิเห็นเห็นเนาะ
เห็นเห็นห่างๆบน
แม่น
เป็นจุ่มก็มีได้แล้วเนาะ
จ้ะ
มีไข่เป็นมัน
ไข่เพิ่นจ้ะ โอ้ยฝนพี่น้องที่เห็ด
หอยยังคือคักจะบ่ลงเรือเพิ่นหาเฮ็ดหยัง
เหลืออยู่ดอกนึง
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เห็ดละโงกบุ้ย
ก็ย้อนสิเหลือนะครับเบิ่งทีละ กุกใหม่เกือบโคน
อายุห่างยินดีอยู่
นะครับเสือนี่น้อยนี่แน่ก็บ่หยังนี่คันบ่อยู่เลยก็เสร็จแล้ว ดอกนี้เนาะ
กำลังสิโพที่ละนี่ ใบใหม่ปลูกไว้เพิ่นพอดี
ทางนี้บ้าน
ตัวนี้เพิ่งค้าลายจ้ะ ตัวนี้เพิ่งหอมหรือว่าน้ำอ้อยจ้า
ทางนี้บ้าน เพิ่งน้ำอ้อยนะครับ ตูมเป็นครับ ทางนี้เด้น้องหนึ่งบ้าน
เอาเห็ดกอ
ก่อใหญ่บ่
กอใหญ่อุ้ยพี่อีกพี่อีกพี่ พี่แล้วก็ปุ่นอีก
ครับ
อืม พี่อีกพี่ พี่ ไปเอาทั้งผุนอีกนี่อยู่สองดอก
ครับ ยังบ้าน
วัก
เห็ดปวกมาตรงนึง
เห็ดวัก
คุณนะครับ
พี่พี่พี่อุ้ยเปิดให้ไปไงไงข้างน้ำนี่
เห็ดปวกขาว
พี่ พี่พี่พี่
เป็นจุ่มเลยครับ
พี่พี่
ย้ายไปไกลอยู่บนตรงนึง
ว้ายย้ายไปทางพุ่นอีกพุ่น ทางหลังน้องนึงพุ่น นั่นตัวลา เห็ดปวกจ้ะเห็ดปวกตัวนี้ดึงเอาเลยได้นะ
ตัวนี้เป็นออกก่อนนี่จะว่าแข็งอยู่ด้วยเนาะ
เมนจ้ะแข็งอยู่ ตัวนี้จะทำท่าจีมอยู่ได้นี่
อันนี้เราอยู่ใจนึงนึงเนาะ
เอา เมนเมน
เปิดอย่างเดียวเบิ้ง เพิ่นสิดอกบ่ใหญ่แห้งคือเห็ดปวกใหญ่เลยครับ
นี่ดิ อุ้ยพี่พี่เปิดตัวเนี้ยนี่ให้เปิด
ไอ้ อ่ะเปิดออก โอ้เปิดนะครับ
นั่น ตูมเพิ่น ไปจีมเลยเด้อบาดไหนวิ่งเด้
เออฝาได้หอม
เป็นหองรถตรงหนึ่งปอเห็ดปวกแล้วอุ้ย
ดอก ดอกกลางๆเลยได้นี่เนาะ
แม่นมาอีกมาอีกมาพี่
กระตาอยู่ที่ครับใหญ่โพดมื้อนี้เต็มตานี่คือสิได้คักอยู่ดอกเห็ดปวก
พี่พี่อืม
ตื่มกันพอดีกับปลายางนา
ไปตัวนี้ได้ลายกลัวปลายังหน้าเด้อ ยังอีกอยู่ไหน ยังเห็นอยู่พี่พี่
ปวกหนึ่งแกงปวกยอมเพิ่นก็เอิ้นเนาะ
วินเนี่ยเนี่ย
เปิดออกเบิ่งหนึ่งเขี่ยออกเบิ่งละมอง
นี่ว่ามันแมนอยู่บนนี้ นั่นจูมพี่พี่พี่
อืม เห็นว่าจูมเพิ่น
เอา เปิดบาทเดียวหัว
เพิ่นได้ยืดข้างมือเพิ่นอีกเพิ่นนึงเพิ่น
พี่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 พุ่นพุ่น
อ่ะเปิดเขี้ยวออกซะก่อนเด้อ
เดี๋ยวนี่เด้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 พี่ พี่ พุ่นอีกพุ่น
เอาตัวหยิบตัวนั้นขึ้นมาก่อนก็ได้
นี่บ่
จึงเปิดหาเอาอีก
ตัวนี้เพิ่นยิบเลยเลยเพราะว่าเพิ่น งะออกแล้วเนาะ
แม่น
ตัวนี้จังดีกี่มา พุ่นทั้งพุ่นอีกขึ้นบ่ นี่
เขี่ยออกแล้วก็
เขียวแล้วก็จิ้มเลยจ้ะ
ยกค้อนใหม่ออกเลยครับบางหัน ค้อนยาง
ไป คนยาง
งากอแห้งนะครับ
ตัวนี้ดึงเอาเลย วางมีดไว้ที่บ่เมื่อน้ำซะได้
แกงหวานๆใส่กับ ผึ่งหวานฝรั่งเขาเนาะ
ค่ะคือกันเลย
จะนั้นก็น้ำหวานแห้งเลยครับ บ่ต้อง เพิ่มเอียงเลยนะน้องหนิงหวานอีหลีเนาะ
เมียนจะแซ่บแซ่บ
นะครับเดี๋ยวเป็นกรอบเป็นกำอยู่เลยพุ่นนะ
นั่น โอ้ยอ่อหน่อยอยู่เด้อไอวินเนาะ อีกนี่อีกปวกจ้าปวกเอาเบิ้งก็จะไปหอดใช้ไอวินมานี่
นำมาเรื่อยๆ
อ้าวบาทนี้มีเห็ดละโงก เห็ดปวกบ้านก็มีบาทนี้โอ้ย
เอาเห็ดละโงกเหลือง
กำลังงะเนาะตัวนี้เนาะ
แมน ตัวนี้แกงได้ครับ
แต่ว่าบ้าน
อันบ้านก็แกงได้อยู่ดอกครับหาก
ปล่อยเพิ่นเป็นเสือไว้น้ำเนาะยานเพิ่นเบิดเนาะ
แมน นี่เห็ดปวก
แต่หมูเพิ่นจะเกิดน้ำหมูเด้เนาะ
ย้ายมานี่ละหนึ่งหนึ่งตัวนี้ดอกใหญ่ก็
ตัวนี้ผัดเพิ่งข้าลาย พุ่นจ้ะบ้านเพิ่นบ้านนี้เป็นเสือ
นะครับ เห็ดปวกโอ้
เอ้า
หมวดจะนำเห็ดปวกตัวนี้เห็ดละโงกเพื่อนบ้านนะครับปล่อยเป็นเสือไปนะครับ
โอ้ย
หาเบิ่งเห็ดปวกไปอีก
เฮ็ดปัวอีกคนไอ้วิน
ย้ายมาพี่ครับ มันเป็นแกงเลยได้นี่น้องหนึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่ไอ้วินนี่ได้อีก ตัวนี้ขี้เพิ่น
ก็กำลังงามๆเลยเนาะ
จ้ะ
นะครับ
ตัวนี้ได้ครีมตัวนี้ได้ครีมเอา
ก็มีหนึ่งหนึ่ง
เมียนจ้ะ
นะครับ
อืม ตัวนี้แม่งจอเพิ่นไอ้วิน
ครับเพิ่นกระจายไกลแห่งนี้
จ้ะ
นำไป เป็นเส้นตรงไปถึงสระหาเบิ่ง
ซ่อมมืออีกเนาะ
เห็นบ่
นี่เดี๋ยวไอ้วิน
<laughs> ย้ายมาพี่
สองดอก
หาหยากเจอเพื่อนนะครับเห็ดปวกยอมแนวนี้
นี่
เพิ่นย้ายไกลนะครับ
นี่ไงวินนี่ตรงนี้หัวแมนได้นี่
ทั้ง
นั่น
เห็นบ่
แมน
เป็นเส้นตรงไปเลยต้องหาเบิ่งหุด
สองดอก โอ้ย
<laughs> ครับ
อิหยังเนาะ สองดอกคือเก่า
เห็ดปวกคือเก่า ได้เก็บอีกแล้วปีนี้
เห็ดก่อใหญ่ไอ้วิน
เอานำนำมาจนมาพอเห็ดก่อใหญ่พุ่นนะครับ
เอ้า
ดอกเบิกค่อยหลายเป็นไดได้แกงหนึ่งนั่นหนึ่ง
นี่โอ้อยู่นี่ดิ
นี่นะครับ
อืม
ตาใหญ่ๆยาว
งามอยู่เนาะ เอาไปเพิ่นว่าอย่างดอกหนึ่ง
มาพอดอกปลายกุดสุดสำบ่บัน <laughs> ดอกสุดท้ายว่าของมูล ตอนนี้บัน
ก็ใหญ่จ้ะทั้งนี้
เห็ดปวกก็เกิดน้ำกันเลยกับภูมิเห็ดกอครับมัน
เอาขาดเบิ่งมานี่ไอ้วิน
เอาฝนก็มา นำหาเห็ดปวกพอเห็ดกอเห็ดหยังมันตัวนี้
เห็ดไข่ไอ้วิน
เห็ดตะไคร้
โอ้ย พี่ดอกหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเอามีดให้หนึ่งหนึ่งกันครับ
พี่โอ้ย
เอาดอกช่างพี่
ดอกเทิงนี่สิคิดว่าสิได้เฮ็ดเสือแหละไอ้วินเอ้ย นี่
มึงมึงอันนี้ เป็นจังได
โอ้ยบ่ได้ดอก พุ่นน่ะ
อ่ะปล่อยไป
บ่ทันได้ปีงดอกบ่ทันหอดเหือนดอก
<laughs> อ่ะได้ดอกตูมอยู่ดอก อ่ะนะครับเอาเห็ดไข่แล้วฝนก็ยังตกอยู่นะครับ หากบ่แห้งนะครับฝนลิ่นๆ แต่ว่าวังหันทางฟังมันน้องเมฆฝุ่น เสียงอื้อๆนะครับอาจสิแห้งอยู่นะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านที่มาก็ เตรียมผ้ากันฝอกกันฝนเตรียมร่มมานำนะครับ เพราะว่าอากาศยามฝนนี่ก็เอาแน่นอนบ่ได้นะครับมื้อเช้าแดดเปรี้ยงๆอยู่ สิพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านออกเมื่อแล้วนะครับบัดนี้แหละครับแยกน้องแปลกนะครับ มาทางพี่ก็ สิเป็นสำนักสงฆ์น้องจองให้นะครับนี่แหละครับ ป่าสำนักสงฆ์น้องจองให้วังหันก็ออกมา จะทางน้องเมฆเข้ามาทางสะพานดิงดอง เข้ามาน้องแปลกนี่นะครับ ไปครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับหนึ่งกันเลย สิได้สิมานเฮ็ดหยังแหน่ได้ซ้ำใดนะครับมื้อนี้ จังได๋น้องหนึ่งมื้อนี้
มื้อนี้ก็หมานอยู่วินมื้อนี้มาหมานอยู่น้องจองเนาะน้องเมฆบ่ค่อยหมานเนาะ
แม่นะครับมาเบิ่งเฮ็ดนะครับ
นี่
เฮ็ดของเฮานะครับ
เห็นเฮาก็จะหลายชนิดเลยมื้อนี้เนาะไอ้วินเนาะเห็ดระโงกเนาะเห็ดปวกจ้ะเห็ดกอใหญ่เห็ดไข่เห็ดผึ่งขาลายเห็ดผึ่งหอมเห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งขาขนเนาะไอ้วินเนาะแล้วก็ไปได้เห็ดผึ่งเขาดอกใหญ่ๆอยู่ป่ายางนาเนาะอยู่บ้านน้องเมฆเห็ดผึ่งเขาใหญ่จ้ะเห็ดผึ่งเขาขาขนก็ได้มาอยู่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่น ก็เฮ็ดมันปูนะครับเก็บที่แหลกๆนี่แหล้วนะครับปลาย่างหน้าเนาะ
แม่นจ้ะ จ้าเอาละเนอะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอ้มินกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดกันยังหมานอยู่เนาะจ้ะมื้อนี้ก็เอากระตาใหญ่มากก็ได้เกือบครึ่งนึงอยู่เนาะจ้ะเนาะก็เป็นเห็ดหลายชนิดที่น้องนึงบอกไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้มินเนาะจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะเพราะน้องนึงกับไอ้มินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวได้แต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับไปสองหมายนะครับผม หมายแรกนั้นเป็นป่ายางหน้าบ้านหนองเมกตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมหมายสองนี่มาป่าหนองแปกป่าสำนักสงฆ์หนองจองหนองไห้นะครับอายุกำกึ่งระหว่างบ้านหนองแปกและก็บ้านหนองแปนหมู่สามนะครับตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีกันนะครับ เห็ดก็คือน้องหนึ่งบอกไปนะครับอากาศจะเป็นขึ้นในคลิปนี้แล้วนะครับมื้อนี้เนาะแต่ว่าก็ยังมีความหมานอยู่นะครับผมเกือบเต็มเกือบเครื่องนะครับเครื่องนั่นแหละเครื่องกระตาใหญ่เฮาอยู่นะครับ ได้หลายเติบอยู่กระตาใหญ่สุดในเฮือนละครับมื้อนี้ ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจ จากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ทราบเพราะท่านใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกันมื้อนี้ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ